ล่าสุดมันเพิ่งมีข่าวออกมาว่าหุ้นเทคจีนเนี่ยอาจจะเจอการปรับฐานรอบใหญ่นะคะ และหลายคนก็ยังมองว่าเอ๊ะแต่หุ้นจีนเนี่ย valuation เนี่ยมันค่อนข้างต่ำกว่าหุ้นเทคอเมริกาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มองว่าหุ้นจีนเนี่ยอาจจะมีโอกาสฟื้นได้ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์มีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าเราดูในนี้ก็คือเราก็ใช้เทคนิคนะฮะแล้วเราก็ดูพื้นฐานด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้หุ้นจีนเนี่ยมันยากที่ดัชนีหุ้นจีนนะฮะ เราหุ้นจีนเนี่ยเราจะเข้าไปที่เทคของฮ่องกงนะฮะ นะครับในห้างเสงเนี่ยฮะในเทคฮ่องกงเนี่ยฮะเราก็มีแนะนำนะครับ หลายตัวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะคัดเลือกอยู่นะฮะคัดเลือกอยู่2ตัว นะครับ ตัวแรกก็คือเนี่ยลงมาแล้วเนี่ยตัวก็คือ Tencent นะฮะ นะครับTencent เนี่ยเริ่มที่จะมีสัญญาณซื้อขึ้นมาในระยะยาวนะฮะและระยะกลางเริ่มเป็นขาขึ้น อย่างเงี้ยเวลาเราซื้อเราก็ใช้ระบบเดียวกันนะฮะเราใช้ระบบเดียวกันแต่เราตามดูพื้นฐานด้วยนะถ้าเราดูนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนตลาดหุ้นไทยหรอกเห็นไหม เนี่ยคือมันไม่ได้ทำโลแล้วอะแล้วเราก็ไปเช็คพื้นฐานเนี่ยนะฮะแล้วพื้นฐานเราก็ไปดูกำไรของ Tencent ก็ได้นะฮะ กับประมาณการกำไรพวกนี้เราก็ดูมันไม่ได้เรื่องยากนะถ้าเราจะดูถ้าเราอยากจะ ทำเองอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะไปดูว่าประมาณการกำไรของ Tencent ในปี นะ Tencent มันกำไรขึ้นมา1ปีนะฮะคือปี22 23โตกว่า21นะครับ ที่โตกว่า22 24เนี่ยเขาก็ประมาณการกำไรโตขึ้นไปอีกนะครับจาก 17.85 นะฮะ เหรียญฮ่องกงอ่ะนะครับก็กลายเป็น 21.9 นะฮะเราก็ไปดู 21.9 เราก็ไปดูความถูกแพงของ Tencent ก็มันก็คือ PE มันต่ำนะมันก็อยู่ที่ 24 นะฮะแล้วมันมี growth นะฮะ ถ้าเราดู Nvidia ราคาเนี่ย PE มัน 40 แต่มันเทียบกันไม่ได้นะครับเราก็ไปดูเนี่ยแบบเนี้ยก็คือว่าถ้ามันลงมาเนี่ยเราจะซื้อได้ไหมนะคือเวลาซื้อหุ้นตอนมันย่อเนี่ยซื้อได้หรือซื้อไม่ได้นะครับเขาเห็นว่าไอ้ Tencent เนี่ยกำไรมันเริ่มที่จะเติบโตแล้วนึกออกไหมฮะ แล้วก็มันก็คงแยกออกมาจากธุรกิจอื่นของจีนแหละนะครับ เราก็กลับมาดูนะฮะตัว Tencent ฮะ มันลงมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการปรับฐานของมันเนี่ยเราอย่าไปกลัว นะครับเพราะว่าไอ้ time frame เนี่ยมันเป็นขาขึ้นแล้วแล้วมันเข้าเขต overbought เนี่ยมันก็ต้องปรับฐานอยู่แล้วล่ะ โดยหลักการนะครับมันจะลงมาได้โซนแถว สมมติว่ามันตัวนี้มัน359นะครับตัวนี้มันก็347นะแล้วก็ตามดูสัญญาณกลับตัว กลับตัวกลับตัวขึ้นนะฮะ นะครับ แล้วก็ลุ้นนะลุ้นให้มันผ่านเนี่ยไอ้โซนแถวแถว385เนี่ยฮะ ขึ้นไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่โซน high high สัก500นะเราก็ดูว่าไอ้ upside มันมีโอกาสนะกำไรมันก็โตอย่างเงี้ยไม่ใช่บอกว่าซื้อไปโดยที่กำไรมันไม่โตอ่ะนะฮะ คือ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ในการปรับฐานตัวนี้เราก็ต้องดูว่าการปรับฐานเนี่ยมันจบหรือยังนะครับ ก็ต้องบอกว่าการปรับฐานเนี่ยยังไม่จบนะ เนี่ยเทนเซ็นเนี่ยการปรับฐานยังไม่จบ แต่มันเป็นคลื่น3แน่นอนนะฮะแล้วมันก็จะลงมาจนกระทั่ง MACD ตัด zero line ลงมาเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเข้าไปดูแล้ว นะครับเราไม่ได้ไปเน้นที่ราคาว่าราคาไหน เราเน้นที่ถ้ามันปรับฐานเสร็จเนี่ยนะครับในส่วนของเทคนิคมันจะบอกเรานะฮะ ลดการ overbought ลงนะอาจจะไม่ลงไปจนถึง oversold นะฮะแต่ในโซนที่ต้องเป็นขาลงอ่ะนะครับเนี่ยต้องเป็นขาลงนะฮะ อยู่ตรงไหนขาลงนี่ก็ไม่ถือว่าราคาจะต้องลงมาเยอะนะราคาจะลงมาไม่เยอะก็ได้นะครับ สัดส่วนของการลงก็อยู่ที่ขึ้นมาเยอะก็ต้องยอมรับนะขึ้นมาเยอะก็ลงเยอะได้นะครับ แล้วเป็น cycle อะไรนะฮะอันนี้เป็น3นะครับ3ก็ B4 นะฮะ4ก็จะมี5 5ก็คือคุณจะขึ้นสูงกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ย่อลงมาก็คือซื้อได้ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ เดือนมิถุนาเนี่ยได้ซื้อนะครับ มีอีกตัวหนึ่งก็คือ เสี่ยวมี่นะฮะสองตัวนะฮะเสี่ยวมี่เนี่ยก็คือ break Tensen มาละนะครับ ก็เสี่ยวมี่ก็มีกฎนิดเดียวว่าห้ามหลุด 15.15.98 นะฮะเสี่ยวมี่เราก็แนะนำมาตั้งแต่เนี่ย11 12 บาทนะฮะตอนเนี้ยเวลาเราดูเนี่ยครับมันไม่ low อ่ะนะฮะมันก็ Tencent มันอยู่แถวนี้ถ้ามันเบรกมันก็จะไปต่อ นะครับเสี่ยวมี่ก็เหมือนกันแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้องไปดูว่าไอ้กำไรประมาณการกำไรของปีต่อไปเป็นยังไงนะครับ คือในต่างประเทศนะหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับเวลาขึ้นเนี่ยมันต้องมีปัจจัยพื้นฐานฮะมันจะไปแบบว่ามี story corner ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
อืม
นะครับไม่ใช่ว่ามี story นะครับแต่คุณมี story คุณอย่างมากก็3เดือน3เดือนคุณประกาศกำไรมาคุณต้องโตอ่ะนึกออกไหมฮะ ว่าเขาจะเล่นนะฮะว่า NVIDIA จะเล่นเนี่ยหมายถึงว่าเขารู้เลยว่ากำไรในไตรมาสต่อไปเขามันต้องโต 100% นะฮะเขาถึงปั๊มราคาขึ้นมานะฮะ
อืม
อันนี้ก็ใน tech จีนก็มีอยู่2ตัวแต่ถ้าใครชอบตัวอื่นหรือไม่ชอบไปยุ่งนะฮะ นะครับ2ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สเปค2ตัวที่ซื้อรายตัวนะครับ ก็ซื้อในฮ่องกงหรือซื้อ DR บ้านเราก็ได้นะโดยความแข็งแกร่งของเสี่ยวมี่เนี่ยนะครับ ก็ดีอยู่แล้วในตัวของธุรกิจเดิมของเขาอะที่เขาทำอยู่นะฮะ
อื
ก็มาดูซิประมาณการกำไรของเสี่ยมี่เป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ย พอ ปีนี้มันดีขึ้นแต่เนี้ยมันเริ่ม คาดการณ์นะเราก็ต้องรอการประกอบการของเสี่ยมี่แล้วนะครับ ว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้ 74 แต่ปีนี้คาดการณ์ลง นะครับ แล้วเสี่ยมี่ก็ไปทำ รถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมนะครับ
ค่ะใช่
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะคราวนี้เราจะเห็นว่าไอ้หุ้น tech เนี่ยมันหลายตัวมันขึ้นอาลีบาบาอะไรพวกนี้มันขึ้นอ่ะอันนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเกิดจากกองทุนนี้ฮะ มันจะเกิดจากกองทุนนี้นะครับมันเป็นกองทุน ที่ซื้อหุ้น tech ในฮ่องกง30 ตัว ธรรมชาติของกองทุนว่าเขาตั้งกองทุนใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่าเขามีหุ้น30 ตัวอยู่ในนั้นใช่ไหมในกองเขาใช่ไหม ICN 01เนี่ย นะครับ CN 01 TN Tech 01เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย TN Tech 01นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเงินใส่เข้าไปเราซื้อล้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อหุ้น30 ตัวนะตาม market cap ของมันใช่ไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้แรงซื้อที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ หุ้นเนี่ยในที่เป็น tech ตัวอื่นน่ะ ในจีนเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปด้วยโดยที่แต่ valuation ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไปเล่นรายตัวอย่างอาลีบาบาพวกเนี้ย เราก็ต้องไปเช็คเหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่ว่าตัวไหนขึ้นเราก็ไปขึ้นนะเพราะมันเกิดจากกองทุนยกตัวอย่างง่ายๆเรามีกองทุนเซ็ต50ใช่ไหม นะครับเวลาพี่เอาเงินพันล้านไปซื้อเซ็ต50ของกองใดกองหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ซื้อให้พี่ตัวเดียวนะเขาต้องซื้อทั้ง50ตัวนึกออกไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมตลาดหุ้นมันขึ้นวะขึ้นทุกตัวนะฮะ มันขึ้นทุกตัวเพราะว่าเงินจากกองเนี่ยมันเข้าไปซื้อมันต้องซื้อตาม market cap ของทุกตัวตั้ง50ตัวนะฮะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นทำให้เห็นว่า หุ้นตัวอื่นในเซ็ต50แบบบางตัวมันก็พื้นฐานไม่ดีแต่ทำไมมันขึ้น นะครับมันก็อยู่ที่ไอตัวของกองทุนรวมนะครับที่เขาจะต้องเวทน้ำหนักตามนั้น MSCI อะไรเอ่ยก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้ระบบเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นหุ้นบางตัวที่มันขึ้นมันขึ้นระบบกองทุนโดยที่บางตัวมันไม่ได้มีนะ มันไม่ได้มีพื้นฐานมันก็ขึ้นด้วยนะอันนี้เราก็สงสัยว่าทำไมตัวนี้ไม่ดีทำไมถึงขึ้นถ้าเราไปสังเกตดูตอนนั้นเน่ยเป็นการซื้อของฝั่งกองทุน กองทุนมันก็มีหลายแบบแต่ถ้าเป็นกองทุนที่เป็นเซ็ต50กองทุนเวียดนามอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นกองทุนหุ้นขนาดใหญ่นะครับมันก็จะผลักให้ไอ้ตัว เวียดนาม30เนี่ยมันขึ้นด้วยนะครับ เวลาไอ้การเข้ามาลงทุนมันต้องเข้าใจด้วยนะครับ บางทีเราไปลงทุนในหุ้นหลายตัวแต่มันขึ้นเพราะว่ากองทุนไปซื้อโดยที่พื้นฐานไม่ได้ support นะครับเวลาขายมันอาจจะถูกขายโดยปัจจัยพื้นฐาน ออกมานะฮะ โดยคนอื่นนะที่ไม่ใช่กองทุนหรือไม่ใช่กองทุนประเภทที่ index นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ